สวัสดีครับ อยู่กับผมอีกแล้วนะครับนัทจารุพัฒน์ครับ ก็วันนี้มี Workflow มาฝากเหมือนทุกครั้งนะครับ ก็วันนี้เป็น Workflow เกี่ยวกับการสร้างวิดีโอเหมือนเดิมนะครับ สร้างวิดีโอเหมือนเดิม แต่ว่าสิ่งที่ต่างออกไปเนี่ยก็คือว่ารอบนี้เดี๋ยวเราจะใช้ตัวที่สร้างวิดีโอที่ใช้โมเดลที่เรียกว่าตัว Seedance นะครับ Seedance ของตัวByteDance นะครับ ByteDance เนี่ยก็คือเป็นบริษัทแม่ของ TikTok นั่นแหละนะครับ เป็นบริษัทแม่ของ TikTok นะครับ บริษัท ByteDance แล้วก็ใช้โมเดลที่ชื่อว่า Seedance V1 นะครับ ตอนแรกเนี่ยผมทดลองไปแล้วนะครับ ทดลองไปแล้วด้วย ByteDance ที่เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นตัว Lite นะครับ จะมีตัว Lite ด้วยนะครับ ผมลอง Lite Text to Video ไปแล้วนะครับ Lite Text to Video นะครับ ตัวนี้นะครับ ใช้ 3 ซีนนะครับ แล้วก็เป็น 480p นะครับซีนละ 5 วินาทีนะครับ สิ่งที่ได้เป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวสิ่งที่ได้เป็นยังไง เดี๋ยวผมเปิดให้ดู สิ่งที่ได้เนี่ยประมาณนี้นะครับจะสังเกตว่าภาพจะยังแตกๆนิดนึงนะครับ 480p ซึ่งถ้าถามผมว่าผมประทับใจไหม ผมยังรู้สึกว่ามันยังเฉยๆหน่อย ยังไม่ค่อยว้าวนะครับ แต่ก็ทำได้ดี Workflow ทำงานได้ดี แล้วก็ภาพก็ออกมาใช้ได้นะครับ แต่ทีนี้เนี่ยก็รอบนี้เนี่ยยังอยากจะทดลองตัวที่เขาบอกว่ามันเทพมากๆอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือ Seedance 1.0 Pro นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปลองดูกันนะครับ แล้วเดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังว่าทำไม Seedance ถึงเป็นที่กล่าวถึงในตอนนี้นะครับ จริงๆแล้วเราพูดถึงกันไปเลยก็ได้นะครับ เราจะได้ไม่ค้างคาว่า Seedance เนี่ยมายังไงนะครับ ถ้าใครติดตามตัว AI Tool นะครับ ก็จะอาจจะเคยเข้าเว็บนี้นะครับ Artificial Analysis AI Trend นะครับ ตัวนี้นะครับ ทีนี้เนี่ยเราก็ในหมวดของ Video Generation นะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยปกติเขาก็จะมีเจ้าประจำสำหรับการที่ขึ้นกันแซงขึ้นไปกันอยู่บ่อยๆนะครับ ถ้าเข้ามาก็จะมีให้เปรียบเทียบความรู้สึกว่าเอ้ยลองกดดูดิว่าอันไหนมันเป็นยังไงนะครับ ทีนี้เนี่ยตัวที่มาเป็นโมเดลที่เป็น Text to Video ตอนนี้ที่ขึ้นนำ Veo 3 ของ Google นะครับได้เนี่ยนะครับก็คือ ByteDance นะครับ Seedance 1.0 นะครับตัวนี้นะครับ ซึ่ง พอขึ้นแซง Veo 3 ได้เนี่ย Veo 3 เนี่ยผมเพิ่งทำไปเมื่อสักสัปดาห์ที่แล้วเนาะก็ประทับใจประสิทธิภาพมาก ภาพออกมาเนียบมากนะครับ ดีมาก ทีนี้ตัวที่ถัดมาเนี่ยก็คือตัว ByteDance นะครับที่ชื่อ Seedance ตัวนี้ มันทำให้เรารู้สึกแบบเฮ้ยอยากลองดูนะครับว่าประสิทธิภาพเป็นประมาณไหนนะครับ หลายๆคนก็มาลองเล่นกันไปแล้วนะครับ ที่จะเห็นเป็นบ่อยๆ ก็จะเป็นไวรัลที่เป็นหั่นสไลด์ผลไม้ที่เป็นคริสตัลนะครับ ก็หลายคนก็สร้างจาก Seedance หรือหลายคนทำจาก Veo 3 เหมือนกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปลองกันนะครับ เดี๋ยวเราไปลองกัน แต่ว่าติดนิดนึงนะครับ มันไม่มีเสียงมาด้วยนะครับ ไม่เหมือน Veo 3 นะครับ ทั้ง Image to Video แล้วก็ Text to Video ก็ขึ้นอยู่บน Leaderboard นะครับ อันดับหนึ่งเนาะทั้งคู่นะครับ แต่ถ้าเป็น Image to Video นี่จะเป็น Hailuo ด้วยขึ้นมาด้วยนะครับ โอเค แต่ที่สำคัญกว่านั้นก็คือราคาเนี่ยต่างกันพอสมควรเลยนะฮะ ต่างกันพอสมควรหมายถึงว่าสมมุติว่าเราใช้งาน API ผ่านตัวFal.AI ละกันนะครับ ราคา API เนี่ยก็ห่างกันอย่างเห็นได้ชัดเนาะ Seedance เนี่ยจะ 0.74 นะครับ รวมๆกันเนี่ยก็ประมาณนี้นะครับ ต่อประมาณ 5 วินาที แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นตัวที่Veo 3 แล้วกันนะครับ Veo 3 Text to Video ของ Veo 3 เนี่ย จะราคาเนี่ยแพงกว่ามากนะครับ นี่เนาะก็ประมาณ 3 เหรียญนะครับ 3 เหรียญเนี่ยเป็นเงินไทยบาทเนี่ยไม่น้อยนะครับ 3 เหรียญสมมติ 3 เหรียญนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู 3 เท่าไหร่นะครับ 3.75 ด้วยนะครับ 3.75 สมมติว่าช่วงนี้เนี่ย rate ประมาณสัก 35 แล้วกันนะครับ ก็ขออภัยคูณผิดนะครับ คูณ 35 นะครับ100กว่าบาทนะครับ130 กว่าบาท ซึ่งจริงๆแล้วคลิปที่แล้วผมทำเฉลี่ยอยู่ประมาณ190 ด้วยซ้ำนะครับ ก็อันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองกันนะครับ พูดไปซะเยอะเลย ถ้าเกิดสมมุติใครฟังข้ามก็ได้นะครับ part นี้ อันนี้มาแชร์ให้ฟังว่าโอเค ByteDance กับ Seedance เป็นใครนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองกันนะครับ เมื่อสักครู่ผมเปิดไปให้ดูแล้วที่เป็นโมเดลของตัว Lite เนาะ เดี๋ยวเรามาใช้โมเดล Pro Workflow นี้นะครับ ก็จะเป็น Define Story ได้นะครับ แล้วก็กำหนดเลือกโมเดลได้ จริงๆใส่ Kling หรือใส่ Veo 3 ก็ได้นะครับ แต่นี้ผมใส่แค่ 2 ตัวเนาะ รอบแรกผมใส่ Lite ไปแล้วนะครับ Lite เนี่ยก็เมื่อกี้รูปที่ให้ดูนะครับ เดี๋ยวรอบที่ผมจะเปลี่ยนเป็น 5 นะครับ 5 scene นะครับ แล้วก็ความละเอียดเป็น 1080 แล้วกันนะครับ 5 วิ นะครับ แล้วก็อันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตลบก่อนนะครับ ทีนี้นะครับ ก่อนเราจะไปเริ่มตรงนั้นนะครับ Workflow เนี่ยทำงานยังไงนะครับ Workflow ไม่มีอะไรเลยนะครับ ผมแบ่งออกเป็น 4 โซนเหมือนเดิม โซนแรกเป็นการ create สร้าง story สร้าง scene ขึ้นมานะครับ จริงๆ แล้วผมได้ไอเดียมาจากเว็บของ A2C นะครับ ก็สอนดีเหมือนกัน แต่ว่าเหมือน Workflow ที่เขาแชร์เนี่ยอาจจะยังไม่ตรงใจสักเท่าไหร่ก็มีมาปรับนิดหน่อยนะครับ แล้วก็เอามาปรับเอามาทำให้มันลองดูแล้วมันโอเคนะครับสำหรับผมนะ ก็เอามาลองปรับแล้วก็ ไอเดียก็คือว่าเราจะเอาไอเดียข้อมูลจากตรงนี้นะครับเรามาสร้าง story นะครับด้วยตัวChatGPT นะครับ ผมใช้โมเดลตัว O4 นะครับ4o mini ขออภัย 4o mini นะครับ แล้วก็กำหนด ตัว output นะครับ ให้เป็นรูปลักษณะของเป็น object แล้วก็เป็น story นะครับ แบบนี้นะครับ จากเดิมเนี่ยที่เราให้เข้าไปเป็น paragraph สั้นๆ1 paragraph นะครับ แล้วก็ ให้เขาขยายความเป็น paragraph ที่ใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็ break paragraph เมื่อสักครู่เนี่ยเป็น scene scene ออกมานะครับ เป็น3 scene เรามันอยู่ที่เราว่าเราจะใช้กี่ scene เนาะ อันนี้เรากำหนดให้เป็น3 scene เขาก็ gen ออกมา3 scene นะครับ เพราะว่าไฟล์แรกเนี่ย3 scene เนาะ แล้วก็ทำวนทำจนครบ3 scene นะครับ พอได้3 scene ที่เป็น text มาแล้วเนี่ย เราก็จะให้ ChatGPT ตัวเดิมนะครับ ตัวเดิมตัว 4o mini นะครับ ตัวนี้นะครับ 4 mini เหมือนกัน ผมใช้ 4 mini ตลอดนะครับ สร้าง output ออกมาที่เป็นลักษณะจะแบ่ง scene ออกมานะครับ เป็น scene description มี camera movement มี object movement มี sound effect นะครับ ก็ใช้ตัวนี้นะครับ แล้วก็ พอเราได้ scene ออกมาครบเนี่ยนะฮะถ้าสังเกตจะได้ scene ออกมาครบเลยนะครับ3 scene นะครับ run 1 2 3 นะครับ3 scene แล้วก็ไอ้3 scene เนี่ยนะครับ ไป เรียก API สร้าง image generation นะครับ เหมือนเดิมเหมือนที่เราเคยใช้ แล้วเราก็ดึงค่าที่เป็น โมเดลออกมานะครับ ที่เรา drop down เมื่อกี้จากตัวนี้นะครับเอามาใส่ แล้วก็ Ratio เมื่อกี้ถึงว่าทำไมมัน error นะครับ เดี๋ยวผมแก้ให้ทีหนึ่งนะครับ แก้เลยก็ได้นะครับ แล้วก็ loop จนครบนะครับ loop จนครบตรงนี้ แล้วก็รอนะครับ รอไปเรื่อยๆ จนวิดีโอเสร็จนะครับ แล้วก็พอได้เสร็จวิดีโอพอได้วิดีโอเสร็จครบทั้ง 3 อันนะครับ ทั้ง 3 scene นะครับ3 scene เราก็เอา scene นี้เนี่ย มาสร้างเสียงนะครับ ด้วยวิดีโอด้วย เป็น video to audio นะครับของ Fal.AI เหมือนกัน ชื่อว่า MM Audio นะครับ MM Audio คือใครนะครับ MM Audio ก็มีใช้งานเหมือนกับอยู่ในนี้เหมือนกันนะครับ MM Audio นะครับตัวนี้นะครับ ก็ใช้สร้าง Sound Effect จากวิดีโอนะครับ เราก็เลยเอาวิดีโอที่ได้มาจากตัว Fal.AI ก่อนหน้านี้นะครับ feed เข้าไปนะครับ feed เข้าไปเลยนะครับเนี่ย URL ที่ได้มาเมื่อสักครู่นี้นะครับ เราเอาอันเมื่อกี้ที่เราได้นะ feed เข้าไปเลย แล้วก็ prompt เนี่ยเราก็เอามาจากตอนที่เรา อธิบายนะครับเป็น scene scene มาแล้วเนี่ยก่อนหน้านี้นะครับ ก่อนไอ้ตรงอยู่แถวๆเนี้ยนะครับ เราจะมีสังเกตว่าเราจะมีตัว description ที่เป็นอธิบายตัว sound effect อยู่แล้วนะครับ ก็มาใส่นะครับ แล้วเราก็วนจนครบตามจำนวน scene นะครับ วนครบตามจำนวน scene แล้วก็ให้ได้ status เป็น complete ออกมานะครับ พอ complete แล้วก็จะจบนะครับของ part นี้นะฮะ พอ complete จบ 3 scene นะครับ แล้วเราก็เอามารวมกันนะครับ เอามารวมกันด้วยFFmpeg นะครับ FFmpeg บน Fal.AI เนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับ แล้วก็ ราคาถูกด้วยนะครับ ถ้าสังเกตเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยผมก็จะใช้วิธีการ run บนเครื่องนะครับ combine บนเครื่อง ใช้ local นะครับ n8n บน local host นะครับ แต่พอมาอยู่บนนี้ถามว่ามันแพงไหมนะครับ ก็ไม่ได้แพงมากนะครับ พูดตรงๆ ไม่ถึงบาทนะครับ ราคาที่เขาคิดออกมาเนาะ ก็น่าสนใจนะครับ แล้วก็พอทำเสร็จก็รวมวิดีโอออกมานะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดแค่นั้นเองนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาลอง run ดูบ้างนะครับ เดี๋ยว run ให้ดูเลยนะครับ สดๆ เดี๋ยวขออนุญาตแก้ตรงนี้เมื่อกี้นิดหนึ่งนะครับ ผมน่าจะ ใส่ค่าผิดตรงนี้นะครับ ก็ปรับแก้นิดหนึ่งนะครับ ถึงว่าเมื่อกี้ผมใส่จริงๆเป็น9ต่อ16 แต่มันได้เป็น 16 ต่อ 9 มานะครับ ก็น่าจะต้องเป็น aspect ratio ตรงนี้นะครับ โอเค โอเค อันอื่นก็เขียวหมดแล้วนะครับ โอเค เรียบร้อย งั้นเดี๋ยว run ให้ดูนะครับ อีกรอบหนึ่ง แต่ว่าเช็คอีกทีเป็นโมเดล Pro นะครับ V1 Pro 5 scene นะครับ เป็น9ต่อ16 นะครับ 1080p 5 วินาที จริงๆก็อยากจะเอาสัก 10 วิ อยากจะเอาสัก ให้มันเหมือนกันแล้วกันนะครับ เป็น 16 ต่อ 9 เหมือนกันแล้วกันนะครับ จะได้เปรียบเทียบชัดๆ โอเคนะครับ เริ่มเลยนะครับ execute ตึ๊ก นะครับ ก็ระหว่างนี้นะครับ รอ execute ไปเดี๋ยวมันจะมีการ ผมก็จะกรอ speed ให้อีกทีหนึ่งนะครับ ระหว่างนี้มาดูราคากันก่อนนะครับ ระหว่างนี้ผมพามาดูราคานิดหนึ่ง ราคาเอาจากไหนนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ เมื่อกี้ก่อนเรากด run เนี่ยนะครับ ถ้า cap ทันเนาะ ราคามันจะอยู่ที่ เท่าไหร่ขึ้นไหมอ่ะ อยู่ที่เท่านี้นะครับ โมเดล Lite เนี่ย 0.0264 นะครับ 2624 แล้วก็ตัวFFmpeg นะครับ 0.0002 นะครับ แล้วก็ตัว MM-Audio เนี่ย 0.024 ราคาพวกนี้เป็น US ดอลลาร์นะครับ อันหนึ่งที่โผล่มาเนี่ยคืออันที่ผมทดสอบไปก่อนหน้านี้ที่เป็น Pro 1 ไม่ใช่อันที่เรากดเมื่อกี้นะฮะ เป็นอันก่อนหน้านั้นเนาะ ก็ ทีนี้มาดูเป็นเงินบาท เงินบาทเนี่ยก็เอามูลค่า USD เมื่อกี้นะครับ แล้วก็ผมคูณด้วย 35 เนาะ ผมคูณด้วย 35 นะครับ ก็ออกมาประมาณนี้นะครับ เป็นคูณด้วย 35 ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ใช้ประมาณ 10 บาทสำหรับวิดีโอแรกเมื่อกี้นะครับ ส่วนวิดีโอหลังมีแต่วิดีโอไม่ได้เปิดให้ดูนะ เป็นมี 15 US ดอลลาร์15 บาท แต่เรามาดูอันถัดไปที่เราทำกันนะครับ ว่ามันใช้ เป็นเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ 18.53 นะครับ ก่อนเราทำเดี๋ยวโน้ตได้แป๊บหนึ่งนะครับ 18.53 นะครับ ก่อนที่เราจะ run เนาะ โอเค run ไปถึงไหนแล้ว Error นะครับ ขออนุญาตสักครู่ โอเคนะครับ เดี๋ยวไปดูต่อว่าถึงไหนละนะครับ ก็ ตอนนี้ยัง run อยู่นะครับ run อยู่ก็เดี๋ยวผมอาจจะ เปิดทิ้งไว้แล้วก็ ปล่อยให้เป็น speed แล้วก็มีตัดนิดหน่อยนะครับ จะได้ไม่เสียเวลานะครับ เมื่อกี้ก็ได้เล่าเรื่องราคาไปแล้วเนาะตอนรอราคาแล้วก็ให้ดูราคาไปแล้วว่าตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ 18.53 เดี๋ยวเรามาดูกันตอนท้ายนะครับ แล้วก็ เล่าให้ฟังเรื่อง ByteDance ไปแล้วนะครับ แล้วก็ตัวโมเดลเสียงนะครับ MM-Audio นะครับ แล้วก็ตัวเว็บ Artificial นะครับ Analysis ไปแล้วนะครับ ถ้าใครชอบจริงๆมานั่งเล่นดูได้นะครับ ผมก็ชอบนั่งดูว่าตอนนี้ โมเดลมันไปถึงไหนแล้ว แล้วก็ส่วนในหน้าเนี่ยเขาจะให้เราเลือกนะครับ สมมุติเราเลือกเนี่ย prefer ไหนมากกว่ากันนะครับ ถ้าสมมุติว่า prompt แบบนี้เนาะ แล้วเราก็กดเลือกปุ๊บผมชอบอันนี้ก็กดนะครับ กดตัวนี้ มันก็จะไปอันถัดไปให้ เขาจะบอกว่าอันเมื่อกี้เป็นอะไรนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ อันนี้ชอบอันไหน ผมชอบอันนี้ ผมชอบอันนี้ นะครับ ก็จะมีการปรับ นะครับ แล้วเราก็ไปดูใน personal leaderboard ที่เราทำไว้ แต่เราต้องทำให้ครบ 30 โหวตก่อนนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ชอบนะครับ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกัน เมื่อกี้ผมแวะไปปรับค่านิดนึงนะครับ ให้มันเป็น 3 นะครับ เพราะว่า 1 ก็คือมี error นิดนึงตรง paragraph สุดท้ายนะครับ ตัวที่ 5 เนาะ แล้วก็ยังหาไม่เจอเป็นอะไรนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยหาต่อนะครับ ก็เลยปรับเป็น 3 scene 2 ก็คือว่าเราจะได้เปรียบเทียบกัน Apple to Apple เนาะ3 16:9 แต่ว่า resolution เยอะขึ้นนะครับ วินาทีเท่าเดิมเปลี่ยนตัวนะครับ ก็เลยขออนุญาตปรับให้เป็น 3 นะครับ เมื่อสักครู่ ก็ตอนนี้นะครับผ่าน phase แรกไปแล้วนะครับ ได้ story ได้ scene มาแล้ว แล้วทีนี้เราก็จะ run นะครับที่เป็นgenerate video นะครับ ตรงนี้ก็ใช้เวลานานนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ run จนครบนะครับ run อะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวพาไปดู run อะไรบ้าง ก็หลังจากที่เราได้ scene แต่ละ scene มาแล้วเนาะ แยกเป็น 3 scene แล้วเราก็ run เอาจาก scene เนี้ยนะครับ วนให้จน status เนี่ยเป็น complete นะครับ เป็น complete เทคนิคนี้เนี่ยผมก็ไปดูมาจากช่องต่างชาตินะครับ ช่อง A2C นี่แหละเขาใช้ ซึ่งมันก็ดีมากๆนะครับทำให้เราแยกเป็น scene แล้วก็วน loop ได้ แต่ตอนนี้สิ่งที่เจอก็คือว่าใจผมอะอยากจะกรณีที่เรามีเป็น scene แล้วเนาะเราก็อยากที่จะ feed ข้อมูลที่เป็นวิดีโอเนี่ยกลับเข้าไปในแต่ละ scene นั้นๆนะครับ กลับเข้าไปใน URL เพื่อบันทึกค่าเนี่ยอย่างเงี้ยวิดีโอเสร็จแล้ววิดีโอชุดแรกเนี่ยจะไม่มีเสียงเนาะเราจะได้ output ออกมาเนี่ยตรงเนี้ยเป็นวิดีโออย่างเงี้ยได้ละนะครับ เป็น 3 อันนะครับ เป็น 3 ไฟล์ ผมก็อยากจริงๆแล้วผมก็อยาก 1 2 3เนี่ยผมก็อยากจะมาเก็บไว้ในด้านข้างนะครับ ด้านข้างๆที่ทำเป็น Google Sheet ตรงเนี้ยนะครับ แต่ว่าพอดีว่ามันยังไม่ได้นะครับ ยังไม่ได้ เพราะว่าจะทำทีละอันไปเรื่อยๆนะครับ แล้วจะ split ออกมาให้เป็น array เนี่ยมันไม่ได้นะครับ ก็เดี๋ยวหาวิธีต่อนะครับ แต่ว่าก็อันนี้ก็จะเป็นกระบวนการนะครับ โอเค ใกล้เสร็จละนะครับ ตอนนี้เรา combine ละนะครับ เสร็จเร็วเหมือนกันเนาะ ผมคิดว่าจะนานกว่านี้นะครับ โอเคนะครับ ใกล้ละ เดี๋ยวเรามาดู output พร้อมกันนะครับ เพราะผมก็ยังไม่เห็นเหมือนกันนะครับ ไม่ดูก่อนด้วยนะครับกะจะให้เซอร์ไพรส์นะครับโอเคนะครับ Final Video เสร็จแล้วนะครับกำลังดาวน์โหลด เดี๋ยวรอ Workflow Complete แป๊บหนึ่งนะครับ น่าจะกำลังดาวน์โหลด แล้วเดี๋ยวเราไปดู 2-3 อย่างนะครับ ดูที่เป็นราคานะครับ แล้วก็ดูคุณภาพวิดีโอนะครับ เปรียบเทียบกันนะครับ ว่าความรู้สึกเราชอบอันไหนมากกว่ากันนะครับ ดาวน์โหลดนานผิดปกตินะครับเนี่ย ไฟล์แรกเนี่ยดาวน์โหลดแป๊บเดียวเองนะครับ ไฟล์นี้เหมือนจะดาวน์โหลดนานนะครับ ก็ให้เวลาอีกสักนิดหนึ่ง นะครับ หน้าที่เป็น usage นะครับ ขึ้นหรือยัง นะครับต้องดูขึ้นหรือยัง ขึ้นแล้วนะครับ ขึ้นแล้วเดี๋ยวเรามาคิดราคาเป็นไทยบาทกันนะครับ โอ้นานจังนะครับยังหมุนอยู่เลยนะครับ จริงๆเราเห็นอันนี้แล้วก็ ไปก็ได้นะครับ อาจจะนานเพราะว่า ด้วยเครื่องที่เป็น run n8n นะครับเป็น free tier นะครับพอดีโมนั้นก็มีคนถามมานะครับในคอมเมนต์ free tier run ไหวไหมก็ run ไหวนะครับส่วนใหญ่ run ไหวแต่ว่าพอเจอไฟล์ที่มีขนาดใหญ่นิดนึงเนี่ยก็ จะมีปัญหานะครับก็จะมีปัญหาลักษณะคล้ายๆอย่างเงี้ยนะครับ โหลดนานนะครับ โอเคเรามาดูกัน เดินบนน้ำนะฮะเดินบนน้ำ วิวมันคล้ายๆสวนจตุจักรนะครับ น่าจะเป็นสวนจตุจักรเลยล่ะนะครับ แต่จริงๆแล้วผม พร้อมให้อยู่ เยาวราชมากกว่านะอันนี้เดี๋ยวผมก็ไปเช็คอีกทีนะครับ ว่าเป็นยังไงแต่ดูบรรยากาศเหมือนจะจตุจักรมากนะครับ เนาะ แล้วก็เสียงก็ยังอาจจะไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่ขออนุญาตขอไปดูนิดนึงนะครับ Sunset นะครับแล้วก็ตัวละครนะครับYoung woman sit on the beach นะครับ ไม่รู้ว่า เพราะอะไรนะครับดูไม่ค่อยตรงเนาะไม่ค่อยตรง อันนี้เป็น young woman นะครับ แต่งชุด ตอนบรรยายซีนเนี่ย กลายเป็น light morning early morning อันนี้ถูกต้องนะครับ ถูกต้อง spit out scene ออกมาก็ถูกต้องนะครับ room flower แต่ที่ไม่ถูกก็คือ ไม่ค่อยเกี่ยวกับอันที่เรา input มาเนาะ เนี่ยนะครับ input มานี่ยังตะโกนเยาวราชอยู่เลยนะครับ emotional นะครับ อันนี้ต้องไปดูนะครับไปดูว่า ต้องปรับตัวที่เราเรียกว่าเป็น Instruction นะครับของตัว bot นะครับ อาจจะต้องลองกันอีกนิดนึงนะครับ อาจจะมีตรงไหนที่มันไม่ถูกต้องเท่าไหร่นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ อันนี้ให้ดูเป็นไอเดียว่าโอเคคอนเซปต์มันออกมาประมาณนี้นะ แล้วก็ราคานะครับ มาดูราคากันดีกว่านะครับ ราคาสำหรับ เมื่อสักครู่นะครับ เมื่อสักครู่ ก็อยู่ที่ เดิมทีเนี่ยจะ ตอนแรกก่อนจะเป็น 0.266 นะครับ มันจะเป็น 0.441 นะครับ 0.441 นะครับเดี๋ยวลองดูกัน อ๋อ นี่ไงอยู่นี่นะครับ ก็เมื่อกี้เป็น 6 เนาะ ก็เอา 0. ขออภัย ขอเปิดดูนิดนึงนะครับ เอาเป็นเมื่อกี้เป็น 0. ตอนนี้กลายเป็น 3.0 แล้วนะครับ ถูกไหม ฉะนั้นเนี่ยมันจะต้องเป็น 3.0 เนาะ ลบอันนี้นะครับ ก็จะเป็น 2.55 นะครับ 89 บาท เหรอ ไม่ใช่นะครับ 2.66 ขออภัยนะผมใส่ผิดนะครับ นี่นะครับ ก็ไม่หนีกันเท่าไหร่นะครับ 2.6626 77 บาทนะครับ 77 บาท ส่วนอันอื่นก็ rate เดิมนะครับ อันนี้ rate เดิมเมื่อสักครู่ นะครับ rate เดิม แล้วก็อันที่เป็น audio ก็ rate เดิมเหมือนกันนะครับ นิดหน่อยนะครับ Audio ก็ 48 วิ rate เดิมนะครับ rate เดิม sum เนาะ คิดแค่นี้นะครับ ไม่คิดตัวบน ก็อยู่ที่ 78 บาทสำหรับวิดีโอเมื่อสักครู่ที่เห็น ถามว่าแพงไหมผมยังรู้สึกว่าแพงนะครับ 78 บาท คุณภาพอาจจะยังไม่ตรงใจสักเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ อาจจะต้องปรับจูนในแต่ละฉากนะครับ ปรับจูนตัว ผมว่า gen ไม่ผิดนะครับ generate ออกมาไม่ผิด แต่ก็ต้องดูนะครับ ต้องปรับจูน ถ้าใครอยากจะสปอนเซอร์ให้ลอง Veo 3 กับ Workflow นี้ก็บอกได้นะครับ บอกได้ แล้วก็ นะครับ เดี๋ยวจะลอง Veo 3 ซึ่ง Workflow เนี่ยทำงานเนี่ยเข้าใจว่ามัน เสร็จแล้วนะครับ Workflow ทำงานได้ปกตินะครับ อันนี้เดี๋ยวมันนานนิดนึงไม่แน่ใจนะครับ ผม stop ไปแล้วกันนะครับ ก็ถ้าใครที่สนใจนะครับ เดี๋ยว ผมจะ workflow นี้เหมือนเดิมนะครับ อัปโหลดเข้าไปใน Official Template ของ n8n นะครับ แล้วก็หลังจากที่เขา approve เนี่ย ผมก็จะเอามาแปะไว้ใน description เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็กรณีที่ อยากลองใช้ก็เดี๋ยวผมจะแชร์ให้ก่อนอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ ถ้าเกิดสมมติมีท่านไหนที่อยากจะใช้เป็นพิเศษนะครับ ก็เดี๋ยวจะ ขออนุญาต แชร์ให้ นะครับ อีกทีหนึ่งนะครับ เนาะ แล้วก็สำหรับ นะครับ ใครที่สนใจนะครับ คอร์สเรียนนะครับ มีหลายท่านถามมานะครับ ก็
ถ้าคุณเบื่อ
ผมมีคอร์สเรียนนะครับ n8n นะครับ ที่ผม ได้รับเกียรติให้ไปสอนนะครับ ร่วมกับ Skillent เนาะก็ใครสนใจก็สามารถ subscribe ไปดูวิดีโอได้นะครับ เนื้อหาก็จะมี นิดหน่อยนะครับ ไม่นี้แหละเนื้อหาก็เยอะอยู่นะครับ ตั้งแต่เริ่มติดตั้งนะครับ เป็น self host อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็แนะนำ node ต่างๆ แล้วก็ workflow นะครับ ที่ใช้งานจริงนะครับ ก็ลองดูได้นะครับเผื่อใครสนใจนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ ฝากไว้เท่านี้นะครับ ก็ถ้าเกิดสนใจ หรือมีความเห็นเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เหมือนเดิมนะครับ ถ้า ทุกท่านไม่ลำบากนะครับ ให้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ